สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนชีวิตไมค์ ภัทรเดชครอบครัวแยกทางเคยไร้เงินเหลือศูนย์บาทใครจะไปรู้ว่าเบื้องหลังกว่าจะมาเป็นไมค์ ภัทรเดชพระเอกชื่อดังได้นั้นเขาต้องเจอเรื่องราวอะไรมาบ้างล่าสุดเกือบไม่มีพระเอกชื่อไมค์ ภัทรเดชทางช่อง YouTube เจ้าตัวได้มานั่งเปิดใจเผยเรื่องราวก่อนเข้าวงการให้ฟังว่าเริ่มจากตั้งแต่เด็กเขาโตมาด้วยหน้าตาที่ใช้ได้จริงๆแล้วนิสัยของไมค์เป็นคนขี้อายและไม่ได้อยากเป็นดาราจนอายุ สิบหก ไปประกวดดัชชี่บอยได้ที่หนึ่งของภาคอีสานแล้วมาประกวดที่กรุงเทพได้ที่สามและได้เข้ามาอยู่ในสารระบบของวงการบันเทิงพักหนึ่งก็มาเจอเรื่องราวที่มันไม่ใช่ตอนนั้นอยู่ม ห้าก็เลยตัดทิ้งไปเลยก็กลับไปเรียนหนังสือที่จีนจนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีไม่เอาแล้ววงการนี้ซึ่งชีวิตที่เติบโตมาของไมค์เขาบอกว่าเป็นชีวิตที่อิสระมากครอบครัวมีธุรกิจและฐานะค่อนข้างดีใช้เงินอิสระแม่โอนให้ตลอดจนเกิดเรื่องราวไม่คาดฝันขึ้นกับครอบครัวมีครั้งนี้แม่โอนช้าไปหนึ่งอาทิตย์เลยโทรไปถามแม่ว่าเกิดอะไรขึ้นแม่ก็บอกว่าแม่ไม่มีเงินล้มละลายเพิ่งเลิกกับพ่อเพิ่งหย่ากันแม่คงกลัวว่าผมจะเครียดแต่ผมบอกแม่ว่าไม่เป็นไรเทอมแรกมีสอบชิงทุนผมสอบได้ได้เงินเดือนละ ห้าพัน ผมใช้เดือนละ ห้าพัน ก็ได้ก็บอกให้แม่ดูแลตัวเองเดี๋ยวผมกลับไปผมจะดูแลแม่เองเป้าหมายเดียวในชีวิตตอนนั้นคือผมจะต้องดูแลแม่ผมให้ได้หลังจากกลับมาประเทศไทยก็มีผู้แนะนำให้รู้จักกับคนคนหนึ่งที่จะพาไปสู่ดวงดาวเป็นผู้จัดการดาราใหญ่ตอนนั้นก็คิดว่าใกล้ถึงฝันแล้วแต่พอไปเจอพี่เขาวันแรกให้เราไปรับที่ห้างที่พาดาราเข้าไปทำงานพอรับเขาไปส่งโรงแรมก็ช่วยเขาขนของไม่ได้คิดอะไรตอนนั้นปีสี่พอขนของเสร็จก็จะกลับแต่เขาชวนให้ไปคุยกันก่อนเขาก็ขอให้ผมถอดเสื้อเขาขอดูหุ่นจะเป็นดารารูปร่างต้องเป็นยังไงเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็เป็นจุดทำให้ไมค์ตัดสินใจว่าจะไม่เป็นดาราแล้วเลยเปลี่ยนความฝันไปเป็นนักธุรกิจ
ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์
ขอบคุณครับ